สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross แบบ Minorchange ราคาอยู่ที่ 939,000 บาท ราคาเพิ่มจากเดิมนะครับ ประมาณ 20,000 บาท ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร แบบ CVT เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในราคาส่วนต่างที่เพิ่มมาเป็น Cross เนี่ยครับ มีรายละเอียดอะไรที่แตกต่างจากรุ่นตัวเตี้ยธรรมดาบ้าง เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปชมได้ภายในคลิปนะครับ แต่ก่อนจะไปชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความเปลี่ยนแปลงใน Mitsubishi Xpander Cross Minorchange เมื่อเทียบกับรุ่นปกตินะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 จังหวะเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เพิ่มระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบ EPB เพิ่มฟังก์ชัน Auto Brake Hold เปลี่ยนโทนสีภายในห้องโดยสารนะครับ เป็นสีดำน้ำเงิน และมีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหราเอามากๆ เปลี่ยนวัสดุหุ้มเบาะเนี่ยครับเป็นหนังสังเคราะห์พร้อมคุณสมบัติสะท้อนความร้อนแบบ ในตัวนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ เพิ่มที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเข้ามา เปลี่ยนหน้าจอเครื่องเสียงเนี่ยเป็นขนาด 8 นิ้วระบบสัมผัสแบบทัชสกรีนนะครับ เปลี่ยนช่องแอร์ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนระบบปรับอากาศพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลมาให้ เปลี่ยนปุ่มปรับระดับแรงดันลมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มช่องชาร์จไฟแบบ USB Type A และ Type C สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ปรับช่วงล่างใหม่นะครับ ทั้งโช้คอัพและก็สปริง แล้วก็มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณ 20,000 บาท สำหรับมิติตัวถังของ Mitsubishi Xpander Cross Minorchange นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4,500 มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ 1,800 มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ 1,750 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,775 มิลลิเมตร ที่สำคัญนะครับ ระยะต่ำสุดถึงพื้นหรือ Ground Clearance เนี่ยอยู่ที่ 220 มิลลิเมตร รุ่นปกตินะครับจะสูงอยู่ที่ 205 มิลลิเมตร จะสูงจนเป็น Xpander Cross เนี่ยเพิ่มมาอีก 15 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ จะใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบ DOHC 16 วาล์วนะครับ เป็นระบบวาล์วแปรผันแบบ MIVEC ขนาด 1.5 ลิตร อัตราส่วนกำลังอัดเนี่ย 10:1 นะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที จะจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า มีความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 45 ลิตร รองรับการเติมน้ำมันสูงสุดที่ E20 นะครับ ส่วนไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT มีระบบแบบ INC หรือ Idle Neutral Control นะครับ และ Idle Neutral Control หรือ INC เนี่ยนะครับ มันมีความสำคัญหรือว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีนะครับ จากการศึกษานะครับที่ผมเข้าไปเจาะลึกมาว่า INC เนี่ยมันคืออะไรนะครับ กล่าวก็คือมันเป็นระบบตัดกำลังนะครับ ที่ส่งไปยังเพลาแบบขับแบบอัตโนมัติ ซึ่งระบบดังกล่าวนะครับ จะใช้อยู่ใน Mitsubishi Pajero Sport อยู่แล้วนะครับ โดยทาง Mitsubishi เนี่ยได้เคลมว่าแล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าเป็นระบบที่มีหัวใจสำคัญต่อเรื่องความประหยัดมากๆนะครับ เนื่องจากระบบจะทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่เบื้องหลังนะครับ แม้ว่าจะไม่มีการโชว์สถานะการทำงานใดๆเลย แต่เมื่อจอดรถในตำแหน่ง D เนี่ย หรือเกียร์ D นะครับ ระบบจะทำงานอัตโนมัติ โดยผู้ขับขี่เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าจากตอนออกตัวรถนะครับ จะไม่พุ่งไปข้างหน้าทันทีเมื่อกดคันเร่ง แต่จะออกตัวหน่วงๆประมาณ1ครึ่งวินาที ก่อนจึงจะเร่งออกไปนะครับ เป็นเพราะการทำงานของระบบ INC หรือ Idle Neutral Control นะครับ ซึ่งมีส่วนหัวใจหลักๆทำให้ตัว Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ระบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ทันใจสำหรับ บางคนนะครับ อันนี้ก็เน้นไปทางความประหยัดนะครับ ส่วนทางด้านอุปกรณ์มาตรฐานภายนอกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมมากนักนะครับ ก็จะประกอบด้วยไฟหรี่ไฟหน้าแบบ LED แบบคริสตัลนะครับ ไฟ multi-reflector แบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มีมาให้ระบบไฟหน้าสว่างอัตโนมัตินะครับ เมื่อปลดล็อกแบบ Welcome Light System ระบบไฟหน้านำทางหลังดับเครื่องยนต์ ไฟหรี่ไฟท้ายแบบ LED นะครับ ไฟเบรกมีดวงที่ 3 มาให้ มีสปอยเลอร์หลังคิ้วขอบหน้าต่างภายนอกแบบโครเมียม ก็มีกระจกบังลมหน้าแบบลดเสียงรบกวนมาให้ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED มาให้ เมื่อเปิดประตูภายนอกเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียม คิ้วขอบหน้าต่างภายนอกแบบโครเมียม มีสปอยเลอร์หลังมาให้ เสาอากาศแบบครีบฉลามหรือ shark fin มีระบบปรับน้ำฝนด้านหน้าด้านหลัง พร้อมด้วยระบบไล่ฝ้าอัตโนมัตินะครับ ระบบช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ มีคอยล์สปริงพร้อมเหล็กกันโคลงมาให้ ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ torsion beam นะครับ จะให้ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว สี two-tone มาให้นะครับ รัดยาง 205/55 R17 มาให้นะครับ ส่วนทางด้านอุปกรณ์ภายในมาตรฐานของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ภายในก็จะออกเป็นสี two-tone สีดำน้ำเงินนะครับ มีมาตรวัดเรืองแสงแบบ High Contrast จอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับแบบ MID TFR 3D Animation ขนาด 4.2 นิ้ว ไฟแสดงการขับขี่แบบประหยัด Eco Drive ระบบปรับอากาศพร้อมหน้าจอแสดงแบบดิจิตอลมาให้นะครับ มีระบบฟังก์ชันระบบปรับอากาศแบบ Max Cool สวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศด้านหลังแบบแยกส่วน ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังบนเพดานมีมาให้นะครับ กระจกหน้าต่างเนี่ยแบบไฟฟ้าพร้อมระบบ One Touch ฝั่งคนขับ พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางก็คือขึ้นลงเข้าออก พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ หัวเกียร์หุ้มด้วยหนัง สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมีมาให้ สวิตช์รับสายโทรออกบนพวงมาลัยนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Cruise Control อันนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start Button มีระบบกุญแจ Smart Keyless Entry ระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบ EPB นะครับ ฟังก์ชัน Auto Brake Hold ระบบ Central Lock ถาดสำหรับเก็บวางรองเท้าใต้เบาะนั่งนะครับ ช่องเก็บของใต้พื้นที่สัมภาระด้านหลังมีมาให้นะครับ ส่วนทางด้านสีตัวถังภายนอกของ Mitsubishi Xpander Cross Minorchange นะครับ จะมีมาให้เลือกถึง 5 สีด้วยกัน นั่นก็คือสีส้ม สีขาว สีเงิน สีดำ และก็สีเทานะครับ ส่วนรายละเอียดเจาะลึกเรื่องอื่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านบทความได้ที่WebSite carmagazinethailand.com ของเราได้เลยนะครับ ส่วนในวันนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อน เราเอาส่วนความสำคัญมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อย่างที่ไกด์กล่าวไปนะครับ สามารถไปอ่านรายละเอียดได้ที่WebSite carmagazinethailand.com ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ หากมีข่าวสารข้อมูลยานยนต์อื่นๆเนี่ย เราจะนำมาเสนออย่างต่อเนื่อง ส่วนในวันนี้ สวัสดีครับ